มื้อนี้มาพบพ้อกัน ตั้งแต่เช้าครับตอนนี้ก็ยังพอถึงเจ็ดโมงเนาะ อีกนิดเดียวนะครับตอนนี้แอดอยู่ในวัด อ่า พระอาจารย์ไข่ครับผม พระอาจารย์ไข่เม็ดเดียวครับผม กามี เอฟ ซี เนาะ สอบถามเขามาครับว่า อ่าที่พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ด ซ่อมแซมกุฏิเพิ่นหัน มีความคืบหน้าเป็นจังไดแน่แล้วนะครับแล้วก็ ใกล้สิแล้วใกล้สิเสร็จไปว่าซั่น ถ่ายรูปมาให้เบิ่งแน่ว่าซั่นลงไว้ให้เบิ่งแน่ว่าซั่นแอดก็เลยมื้อนี้ก็เลยเข้ามาติดตามแต่เช้าครับผม แล้วก็ เดี๋ยวก็สิได้สอบถามความคืบหน้าในแนวทางนำครับผมว่า มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่มีความคืบหน้าจังใดแน่มีหยังเพิ่มเติมมาหรือว่าเพิ่นสิเน้นจังใดให้อีก เพิ่มมาแน่ครับอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับกับด้านหลังแอดนี่แหละครับผมนี่เนาะเป็นกุฏิของ อ่า อาจารย์เพิ่นที่กำลังเฮ็ดอยู่ครับผมอ่ะเดี๋ยวกำนึงกลับด้าน กลับกล้องให้เบิ่งอ่า นะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่นเซาเฮ็ดไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เนื่องจากว่า <laughs> งบประมาณหมดแล้วเนาะกะ ที่ เอฟ ซี สายบุญนะครับ เพิ่นกะ ทำบุญมานะครับพระอาจารย์เพิ่นกะ ไปหาอุปกรณ์มาแล้วก็ฟ้าวเฮ็ดเลยครับผมแต่ก่อนสิเป็นโล่งๆครับ แต่ตอนนี้กะ อ่าแต่ว่ามันฝนสาด ฝนมันสาดนะครับเวลา ฝนตกลมมาฝนกระสาดเข้าไปกุฏิกับเปียกครับผมเพิ่นก็เลยเอ้าต่อไว้ แอมไว้ซะเอาสั่นก็เลยนี่แหละครับก็ ตรงบล็อกขึ้นมานี่ครับออบ ล้อมรอบเนาะแล้วก็ เอาไม้ฝาเชื้อราครับ ตรงนี้เพิ่นก็ว่าสีใส่เป็นหน้าต่างนะครับ อุปกรณ์สร้างกับว่าได้เก็บกลับครับ เพิ่น เพิ่งเฮ็ด อ่ามือว่านนี่เพิ่นยังมาเฮ็ดงานอยู่สร้าง ครับนี่ก็ด้านหน้าครับผมด้านหน้านี่ก็ตรงนี้สิมุ่งแสลงตอนอ่าบ่แม่นมุ่งแสลง จะตอนหลังคาออกมาอยู่ครับ ก็สิ เพิ่นก็ แอมครับ ก็คือ แอมด้านหน้าน้ำเนาะ กันฝนสาดล่ะครับ เดี๋ยวสิต่อหลังคาออกมาตรงด้านบนนี่ครับ ให้ตรง สระประคาบกับสระ ตรงนี้ครับให้อยู่ในโฮมครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นอ่าประตู อาจจะใช้ประตูด้านหน้านี่เป็นกระจกครับ ครับ ก็สามด้านนะครับ ที่เฮ็ดเพิ่มเติม นะครับก็ทาง เอฟ ซี ก็เพิ่งจะมาติดตามเนาะครับเนาะส่วนหน่อยที่เพิ่น ติดตามแนวทางตั้งแต่ อ่างวดไข่ทุบหัวครับค่ะ เป็นงวดแรกครับ เอฟ ซี ผู้ได้โชคได้ใช่ค่ะมีอยู่บ่หลายนะครับเนาะแล้วก็ผู้ที่ มีความศรัทธานะครับเพิ่นบ่ได้โชคได้ชัยเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเพิ่นสายเฮ็ดสายสร้าง นะครับสายบุญเพิ่นก็ ร่วมบุญ ร่วมทานมา มาร่วมกันครับผมก็ได้เฮ็ด นะครับก็ตามกำลังครับผมตามกำลัง ครับเดี๋ยวแอดจะไปถ่ายข้างบนให้เบิ่งเนาะ อ่านี่ครับข้างเทิง แอมฝาเชื้อราตรงนี้ก็ใส่บานหน้าต่างครับผม แต่ก่อนก็สิเป็นโล่งนะครับตรงนี้สิเป็น สิเป็น โล่งบ่ได้ มีฝาผนังครับ อันนี้พระอาจารย์เพิ่นเรียกว่าเออเดี๋ยว เนื่องจากปัญหา ฝนตกฝนสาด ล่มมาจากอีหยังแน่ขึ้นมาเต็มอยู่ก็เลยว่า แอมฝาผนังดีกว่า นะเดี๋ยวต่อไปก็สิมีพวกอุปกรณ์อีหยังหรือว่าพวกเครื่องอีหยังต่างๆก็สามารถจัดเก็บด้านนอกนี้ได้นะครับแล้วก็แขกไปไทยมาญาติโยมผ่านไปผ่านมา ก็สิมีหม่องอยู่หม่องเศร้าครับผม เวลามาหาพระอาจารย์เพิ่น กิจธุระต่างๆเนาะ เอา เดี๋ยวคิดว่าทางงวดนี้ปังๆก็คิดว่าคือสิแล้วเสร็จอยู่ครับ ก็คือสิมี เอฟ ซี เพิ่น มาร่วมบุญนำกันหลายอยู่ดอกเนาะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปแอดก็สิไปถามแนวทางความคืบหน้าในด้านของตัวเลขกับพระอาจารย์เพิ่นครับผม ว่ามีความคืบหน้าจังไดเนาะครับเนาะเดี๋ยวไป หลังจากนั้นก็จังค่อยสิไปเว้าสู่ฟังครับผม เอาครับผม ตอนนี้แอดก็ออกมาจากวัด อาจารย์ไข่เม็ดเดียว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะหลังจากที่ ได้นั่งสนทนากับ พระอาจารย์เพิ่นอยู่พักหนึ่งครับ ที่จริง มื้อนี้สาเหตุที่ได้เข้ามาตั้งแต่ เช้าเลย ครับ อีกสาเหตุหนึ่งครับนอกจาก เอฟ ซี ขอมาให้ไป ทาย ความคืบหน้านะครับ ของกุฏิที่พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเนาะเพิ่น บูรณะนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ อาจารย์ไข่ครับ เพิ่น โทรตามครับ อาจารย์ไข่เพิ่นโทรตามแอด บอกว่ามีเรื่องอยากปรึกษา ว่าสั่น ก็เลยได้เข้าไปแต่เช้าครับ ก็คือ ตื่นเพิ่นโทรไปตั้งแต่เพิ่นตื่นน่ะคือเพิ่นโทรเพิ่นโทรไปปลุกก่อนล่ะ <laughs> ครับ สำหรับ เรื่องที่ อาจารย์เพิ่น อยากสอบถามหรือว่าอยาก ถามไทยเบิ่งนะครับสิเอิ้นว่าปรึกษากะ กะสิว่าได้อยู่เนาะ เพิ่นถามว่า เป็นจังไดว่าซั่น หลังจากที่ ลงคลิปสุดท้ายไปครับ ที่ เขียนตัวเลขให้เบิ่งแล้ว เอฟ ซี คือคอมเมนต์มา บางคนก็ยังบอก เข้าใจ ก็ยังสอบถามมาอยู่ว่า ตกลงแม่นตัวใดแท้ทั้งๆที่วงสีแดงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับตัวเน้นเนาะ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะเป็นหยัง อาจารย์คือบ่บอกเม็ดเดียวไปเลย เออคือบ่บอกเม็ดเดียวไปเลย บางคนก็บอกว่าเอ๊ะ บ่เข้าดอกเลขงวดนี่ หลายเรื่องหลายเล่า นะครับ คืออย่างที่เคยบอกไว้ว่าพระอาจารย์เพิ่น เพิ่นเบิ่งอยู่ว่าเฮ็ดหยังแม้แต่คอมเมนต์เพิ่นก็เบิ่งครับเวลาแอดลงคลิปไป <coughs> ก็เลยบอกเพิ่นว่า พระอาจารย์ครับ กะสร้างเพิ่นเถาะ นะครับ กะสร้างเพิ่นเถาะ อย่างแรกเลยครับ สำหรับแนวทางตัวเลขพระอาจารย์ก็บอกตลอดว่า เป็นเพียงแค่ความฝันนะ อาตมาก็บ่ฮู้ ว่ามันจะออกหรือบ่ออก นี่คือสิ่งที่ พระอาจารย์เพิ่นเว้ามา ทุกทุกครั้งครับเพิ่นก็จะบอกแบบนี้ เพิ่นบ่เคยบอกว่า นี่ อาตมาฝันแบบนี้เห็นตัวเลขตัวนี้เอาไปซื้อเลยออกแท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นบ่เคยเว้าครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจตรงกันว่าเป็นเพียงแค่แนวทางมักกะจับบ่มักกะปล่อยผ่าน นี่ครับ แล้วในส่วนของที่บอกว่าเป็นหยังคือบ่บอกมาตรงๆเม็ดเดียว เอาชั่วๆโลดถือกะถือกบ่ถือกะบ่ถือก พระอาจารย์เพิ่นเล่าความฝันสู่ฟังครับ ว่าเพิ่นฝันแบบนี้ ความฝันเพิ่นเป็นจังซี่ นะครับ อ่าเพิ่นก็เป็นสงฆ์เนาะ เป็น บ่ได้รู้ บ่ได้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ บ่ได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า นะครับ ที่ ผ่านมาที่ถูกเพราะว่า ภูมิเพิ่นก็มาบอกเพิ่นก็มาให้ครับ ก็อาจสิมากระซิบแน่นะครับอาจสิมาตึ๊บแน่ มาในความฝันแน่ สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วพระอาจารย์เพิ่นก็บอกออกมาตามที่เพิ่นรับ รู้มาเพิ่นสัมผัสมาแล้วเพิ่นก็ออกมาบอกครับ ซึ่งจะออกบ่ออกจะถูกบ่ถูก เพิ่นก็บ่ได้ฮู้คือกันครับเพราะฉะนั้นจะให้บอกเป็นตัวเดียวเป็นไปบ่ได้เนาะ ของพวกนี้ครับบ่มีหยังแน่นอน นะครับ อันนี้ก็ เข้าใจตรงกันครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ชอบกระจัดคัดกระพานครับ นะครับแอดก็บอกตลอด นะเอา <coughs> ผมก็บอกพระอาจารย์ไปตามนี่แหละ เพิ่นจะคอมเมนต์มาจังใดกะ กะสร้างต่อครับ เรื่องพวกนี้ขอให้เป็นบุญไผบุญมั่นครับถ้าสมมติว่าแนวทางที่อาจารย์บอกมามันถูก นะครับ อ่าสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับพระอาจารย์ แล้วก็ตัวเลขที่วงแดงให้ก็คือห้าสามครับ ห้า สามหกห้าห้าสาม อ๋อในความฝันพระอาจารย์มันจะเป็นห้าหกสาม แล้วก็เว้นว่างไว้ ที่เตศูนย์ทิ้งนะครับตัวนั้นก็ลงไปให้แล้วว่าหาสามแล้วก็วงกลมสีแดงๆให้ครับผม ลงมาบรรทัดต่อมาเป็นหกสามแล้วก็หกห้าครับ ซึ่งตัวเลขมันอยู่ในชุดสามตัวคือห้าหกสามวนไปวนมาหกประตูแค่นั้นเองครับผม แล้วล่าสุดที่ลงไปบอกว่าเอ๊ะพ่อเอาเลขมาเลี่ยงกันแล้ว เห็นมันมีเบิ่นเบิ่นหำหาม มันสิเป็นไปได้บ่น้อนี่ครับประเด็นนี้แหละที่ลงไปอีกอันนึงที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับ นี่คือพระอาจารย์เพิ่นแสดงความคิดเห็นครับ ก็คือจัง เอฟ ซี แต่ละท่านแสดงความคิดเห็นมาคือจังแอดแสดงความคิดเห็นครับ ทุกๆคนต่างแสดงความคิดเห็นมาคือจังแอดแสดงความคิดเห็นครับ ทุกๆคนต่างแสดงความคิดเห็นนะครับ ว่ามีความเป็นไปได้บ่แบบนี้เป็นไปได้บ่หรือจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ต้องแสดงความคิดเห็นเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ความจริงว่าสิเป็นจังไดนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ครับความคืบหน้าเนาะตัวเลขครับยังเน้นอยู่ที่หนึ่งเก้าคือเก่าอยู่กับห้าสามคือเก่าอยู่ครับผมหนึ่งเก้าและห้าสามนะครับเป็นตัวเน้นครับส่วนเลขสามตัวครับก็มีห้าหกสามนั่นละคือเก่าครับแล้วกาถ้าจะเบิ้ลก็เป็นไปได้ที่จะเป็นห้าห้าสามนะครับสมมุติเบิ้ลครับสมมุติว่าเบิ้ลนะครับที่จริงอาจารย์เพิ่นบอกให้เขาไปวันที่สิบสี่สิบห้าครับแต่ว่านี่แหละนะครับด้วยว่ามีคอมเมนต์ความคิดเห็นในทางที่บ่ค่อยเข้าใจตรงกันปานใดครับผมในสิ่งที่เพิ่นซื้อมาเนาะเพิ่นก็เลยมีความเป็นห่วงเป็นกังวลแล้วล่ะนะครับโดยปกติเนาะเอาอาจังใดกะสำหรับคลิปนี้เนาะแอดกะเพิ่มเติมหรือว่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ฟังซ้ำนี้ครับผมนะครับอย่าลืมว่าแนวทางตัวเลขนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นของบ่มีหักครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขจะออกตัวใดทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะครับเฮาก็แค่สันนิษฐานตั้งสมมติฐานนะครับเอาความฝันแน่เอาสูตรคำนวณแน่เอานู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆอาจารย์นะครับทุกๆสำนักไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับนี่เป็นสาเหตุที่บางสำนักกะไหมาเป็นสองหน้ากระดาษก็มีนะครับอันนั้นก็อยู่ในส่วนของเพิ่นแต่ในส่วนของอาจารย์ไข่เม็ดเดียวครับล่างเพิ่นก็ยังเน้นอยู่ที่หนึ่งเก้านะครับบนเพิ่นก็ยังเน้นอยู่ที่หาสามหรืออาจจะกลับบนเป็นล่างกลับล่างเป็นบนก็เป็นไปได้คือกันเนาะเอาครับผมยาวแล้วคลิปนี้ครับฝากไว้แค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ๋อ แอดว่าจะไปตามแนวทางของ ป่าโคกหนองจิก งวดที่ผ่านมาครับ มื้อวันที่สามสิบเอ็ด แอดโทรหาพอเสิร์ชว่าจะเข้าไปถ่ายคลิป เข้าไปเอาแนวทางป่าโคกหนองจิกมา พอเสิร์ชบอกว่าพระอาจารย์ไปสกล เลขพระอาจารย์ได้เจ็ดหนึ่งสี่ว่าสั่น เจ็ดหนึ่งสี่ เป็นเลขตัวเดียวกันตัวนี้พอเสิร์ชผมบอกว่า มันเลขตัวเก่าตัวนี้กับงวดที่เพิ่นให้สี่หนึ่งเจ็ดงวดโน่นนะ ตัวนั้นละว่าสั่นเพิ่นได้ตัวเดียว เจ็ดหนึ่งสี่ ครับเนื่องด้วยว่าแอดบ่มักเลขหนึ่งสี่ก็เลยบ่ออกมาเว้าบ่ออกมานำเสนอ ครับเลขพระอาจารย์ที่เพิ่นอยู่ป่าโคกหนองจิกนะครับอยู่กับพ่อเสิร์ชนะอยู่กับพ่อสมคิดนั่นแหละ เพิ่นให้เจ็ดหนึ่งสี่มาเพิ่นได้เพิ่นสิได้ อ่างวดละงวดละโตงวดละโตงวดละโต สำหรับเลขของพระอาจารย์ที่อยู่ป่าโคกหนองจิกเนาะมื้อนี้ว่าสิเข้าไปติดตามแนวทางเบิ่งเนาะครับก็ลองเบิ่งว่าสิมีความคืบหน้าบ่มีแนวทางตัวเลขให้ไปนะครับก็อย่าพลาดชมครับผมครับคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ